Razr พี ที แซด Conference Camera รุ่น ยู วี หกร้อย ตัวกล้องมีขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งทับสองจุดแปด นิ้วที่ให้ความละเอียดสูงถึง สอง ล้านพิกเซล สามารถแสดงผลภาพได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี มาพร้อมพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครัน ทั้ง อาร์ เอส สองสามสอง อาร์ เอส สี่แปดห้า และช่อง Output เป็น ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง และ เอช ดี เอ็ม ไอ อีก หนึ่ง ช่องค่ะ ตัวกล้องสามารถก้มได้ สามสิบ องศา และเงยได้ สามสิบ องศา แพนทางซ้ายและขวาได้รวม สามร้อยห้าสิบห้า องศา ตั้งตำแหน่ง preset ของกล้องได้สูงถึง สองร้อย ตำแหน่ง
เหมาะสำหรับเป็นกล้องติดตามไมค์ประชุมภายในห้องประชุม
สามารถขยายภาพด้วยเลนส์แบบ Optical Zoom ได้สูงถึง ยี่สิบ เท่า และแบบ Digital Zoom ได้ สิบ เท่า
Conference Camera รุ่น ยู วี หกร้อย ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ และลูกเล่นอีกมากมาย หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบรนด์ Razr ทั่วประเทศค่ะ